200 200 200 200ลองนับดูว่าคร่าวๆฉัตรบนเนี่ย
กี่ร้อย
อย่างน้อยมีแล้ว 4,000
สวัสดีครับอยู่กับ
ใช่ไหม
อาจารย์โบ้นะครับ อยู่ทั้งช่องของบ่าวรินทร์เกษตรลงมือทำแล้วก็บ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปันแล้วก็ผมบ่าวพงษ์เพื่อนเกษตรนะครับ วันนี้
บ่าวโบ้
บ่าวโบ้ <laughs> บ่าวโบ้นะครับ
เป็นบ่าวโบ้แล้วใช่ไหม
ก็คือหลาย ๆ คนจะชอบถามว่าการที่เราทำเกษตรยังไงแล้วให้มีรายได้นะครับ นี่คืออาจารย์โบ้เดี๋ยวให้อาจารย์โบ้แนะนำตัวสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดี <coughs> อาจารย์โบ้คนเดิมครับ
ครับผม
คนนนท์แต่ตอนนี้เป็นคนบุรีรัมย์แล้ว
ครับ
พอย้ายจากนนท์มาก็มาทำสวนอยู่ที่บุรีรัมย์
มาทำสวนนานหรือยังอาจารย์
ก็ตอนนี้ก็เข้าปี 11 11 กว่าผืนนาเขาว่าเอาอะไรมาปลูก
ปี 10
มันจะมีน้ำไหม เราก็มาบุกเบิกตั้งแต่ทำก่อนจะมีโคกหนองนาที่วัดแถวนี้อีก
ครับ
มาปั๊บ เขาก็ถามเลยคือตาของแฟนที่นี่แหละเขาก็ถามว่า ไปปลูกอีหยังนักหนา มันจะมีน้ำไหม
ปลูกอีหยังนักหนาที่
โอ้ยเราก็เอามาปลูกแม่งทั่วไปหมด
ครับ
ผลสุดท้าย ไอ้น้ำประปามันไม่พอมันส่งเราไม่ถึงใช่ไหมแต่เราสู้แพงแพงจะแพงเราก็ไม่ว่า
ครับ
ผลสุดท้ายเจาะบาดาล ขุดบ่อ พอขุดปั๊บเขาจะว่าทำที่นาเสียคนสมัยก่อนใช่ไหม
<laughs> คนที่นาเสีย
แต่เราก็ยอมเราทำให้เขาสำเร็จพอเรามีน้ำ
ครับ
มีต้นไม้งอกงามปลามีเงิน มีค่ากับข้าวมีอะไรให้เขากินดีอยู่ดีปั๊บ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เขาก็ตามใจเราเริ่มสนับสนุนเราก็ทำได้เต็มที่
ครับผม ครับ แล้วที่นี่อะไรที่สร้างรายได้ให้กับอาจารย์ได้ดีมากครับ
ถ้าเป็นตอนนี้นะ
ครับ
ก็คือมะนาวที่เราทำมานี่แหละ
มะนาวที่เราทำนั่นคือมะนาวอะไรครับ
มะนาวตั้งชื่อไว้ ตามันนี่คือมะนาวแป้นมินตรา เปลือกไม่ขมเม็ดขม
ครับ
พอน้ำเยอะด้วยพอจิ้มลงไปเนี่ยน้ำจะพุ่งปิดเลยคือสโลแกนเขาจิ้มแล้วน้ำแตก
ที่เขาได้ยินกันใช่ไหม
ใช่ที่คือในวงการเขาได้ยินกันจิ้มแล้วน้ำแตก
ครับผม
อยากรู้ว่าจิ้มแล้วน้ำแตกยังไงมันมีน้ำตั้งแต่ลูกเล็กๆแต่จะให้บ่าวพงเลือกเลย
ครับ
จะจิ้มลูกไหน
เอาลูกนี้ก่อน เอาลูกนี้ก่อนเลย
ให้มันโตดีกว่ามั้ง
ไม่เอาลูกนี้ก่อน ลูกนี้ก่อนเลยเอา
ยอมเสียใช่ไหม
ยอมเสียเลยเอาลูกนี้ก่อน
เนี่ยเห็นน้ำไหม ยังไม่น้ำเท่าไหร่ให้โตกันนี้อีกหน่อยดีกว่า
อันนี้น้ำออกนะครับนี่ เดี๋ยวเอามาเอาลูกนี้
เอา
อันนี้คือยังโตไม่เต็มที่
ใช่ มันจะเท่าสองลูกอันนี้ผิวเนี่ยให้เขาจะได้เห็นผิวด้วย
เอาลูกนี้เอาลูกนี้เอา
เห็นผิวไหมเขาจะเหมือนบางแล้วมัน
ลูกเขาจะโตกว่านี้ไหมอาจารย์
ก็คือถ้าเราปล่อยนะ
ครับ
ปล่อยให้โตตูดขวดโซดา สิงเล็กนะไม่ใช่สิงใหญ่นะตูดขวดโซดา
ครับ ครับครับ
แล้วก็ <coughs> คือเราเก็บส่วนมากเราจะเก็บให้โตกว่านี้อีกหน่อยถ้าทำเป็นไซส์พิเศษไปนะคือมันเลี้ยงนานไง
ครับ ครับ
แทนที่มันจะออกอีกเนี่ยดูนะสโลแกนเขาจิ้มแล้วน้ำแตกเนี่ย
จึ๊ก
เห็นมาใกล้ๆจะเห็นปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเนี่ยอ่ะไม่บีบ
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาบอกว่าบีบอ๋อนี่ผมก็เลยไม่บีบนะนี่มีน้ำเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับบางคนบอกว่าเอ้ยมือครึ่งมือบีบ
นี่
มาดูกันชัดๆแจ๋วๆครับ
เดี๋ยวพาให้ดู เอามีดตัวที่เสียบต่อเมื่อกี้มาเห็นไหมเห็นน้ำเนี่ยไหล
ครับ
นี่ลูกน้อยๆนะเนี่ย
บางคนเขาบอกว่าอุ้ยบอกว่าไม่ได้บีบมือสั่นจน
นี่
หนึ่งเมล็ด
ให้ดูเนื้อ
เดี๋ยวดูนะครับดู
แสง
ดูเมล็ดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมบีบการันตีนะ การันตีความให้น้ำนะครับ
ใกล้ๆใกล้ๆ ถนัดไหม
ขนาด
นี่
นี่ครับเห็นไหมครับ
น้ำเยอะ
เห็นไหมครับ
แล้วดูเปลือกดิ
ดูเปลือกเห็นไหมดูเขาเรียก
นี่น้ำยังไม่หมดนะ
เนื้อกุ้งใช่ไหมอาจารย์ เดี๋ยวผมลองชิมดูลองชิมดูนะ
มาชิมดีกว่าจะได้ไม่ เกิดอาการเสียดาย
น้ำเขาจะละมุน
ใช่
ไม่เฝื่อนไม่ฝาดแบบ ไม่เหมือนเวลาเรากินเข้าไปว่าอุ้ยมันมีความเฝื่อนคออะไร
ไม่ อันนี้มันจะหวานในลำคอไง สังเกตนะ เนี่ยเวลาเราส่องเห็นไหมกระแดดเนี่ย เห็นไหมมันจะทะลุเปลือกออกมาเนี่ย เห็นไหม ความบางของมันอ่ะจะทะลุเปลือกออกมา เนี่ย
เดี๋ยวผมจะกินให้ดู
แล้วอธิบายตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเส้นขาวมันจะน้อยมาก เส้นขาวคือตัวขมที่ทำให้มะนาวทั่วไปขม และกุ้งเขาจะละเอียดเล็กนิดเดียวเนี่ย และมองดีๆว่าน้ำทั้งนั้นเลยเนี่ย
ลูกเล็กๆนะเดี๋ยวกินดูว่ามันจะ
ถ้าหวานนี่ผิดปกตินะ
ไม่เปลือกมันไม่ขมเปลือกมัน
เปลือกมันไม่ขมจริง
ใช่
กินเปลือกได้
มัน
พอกินไปมันก็เหมือนเอาที่เขาเอามะนาวเนี่ยไปยำอ่ะถ้าลองพิจิตรนะไปยำไม่ได้หรอกต้องปอกเปลือกออก
ของเขาก็ดี
ฮะ
ของเขาก็ดี
ก็ดี
ของเราก็ดี
แต่ของเราอ่ะดีอีกอย่าง แล้วแต่ใครจะเลือกแต่พิจิตรก็คือต้องให้ต้นเก่าถึงเปลือกจะบาง
อันนี้คือขอสนับสนุนนะครับว่าการที่เราทำเกษตรแบบนั้นให้มีรายได้ การที่เราทำอะไรแล้วให้มีรายได้และอยู่ได้นะครับ ก็คือตอนนี้คืออาจารย์เนี่ยเป็นของสายพันธุ์ของเขาเองนะครับตอนนี้คือ แล้วเราก็ ทำตัวนี้นะครับสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ถ้าใครเอาสายพันธุ์เนี่ยไปต่อยอดอาจารย์ห่วงไหมครับ
ไม่ห่วงแต่ขอให้เป็นของแท้
ครับ ของแท้ นะครับ
ห้ามเอาไอ้ต้นเนี้ยไปเปลี่ยนชื่อหรือถ้าเรา <coughs> เอาไปทำขายอ่ะถ้าในกระจาดนั้นอ่ะมันเป็นแป้นมินตา มันหมดแล้วอย่าเอายี่ห้ออื่นพันธุ์อื่นเอาไปใส่แล้วไปบอกเขาว่าแป้นมินตา ถ้าทำอย่างนี้คือมันผิดระเบียบเครื่อง ไอ้พันธุ์พืชขึ้นทะเบียนพันธุ์พืช
ครับ
เพราะมินตานี่เราจดทะเบียนขึ้นพันธุ์พืชแล้วไง
ครับเป็นของอาจารย์เลยครับนี่บอกเลยว่านี่แหละคือเขาเรียกว่าพื้นที่น้อยสร้างรายได้ได้ดีจากนั้นแล้วคือ
ใช่ใช่
พืชทุกอย่างที่กินอยู่ทุกๆวันหรือกินอยู่ประจำเนี่ย
ใช่
ไม่มีการล่มสลาย นะครับ การทำเกษตรเชิงรุกทำยังไงถึงจะมีรายได้นะครับ หลายๆคนว่าเฮ้ยบ่าวพงขายนู่นขายนี่ทำไมขายได้เลย คือเราต้องทำเกษตรเชิงรุก เชิงรุกคืออะไร เชิงรุกคือเราต้อง ทำก่อนเขา ทำให้มันเหนือกว่าเขาเหมือนเราเตะบอลอะเราต้องลุกยิงประตู
ใช่
ถ้าเรา
ใช่
รอแต่บล็อกเขาเขาก็ยิงเข้าประตูเราตายเลยทีนี้
ก็สมมติว่านะไม่ได้ไปเปรียบเทียบอะไรมาก
ครับ
ถ้าเราซื้อกิ่งพันธุ์แพงมา คนที่ซื้อกิ่งพันธุ์แพงเนี่ยจะน้อยมาก ทั้งที่เป็นมะนาวตัวเดียวกัน แต่ไอ้กิ่งถูกๆกิ่งละ10 20เงี้ย คนต้องการเยอะ
ครับ
มันก็เลยเกลื่อนผลสุดท้ายมันก็ไม่มีค่า
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้แต่อันนี้สมมติ
ครับ
งบน้อยเราก็ซื้อไปต้นเดียว
ครับ ก็คือกิ่งหนึ่งเราซื้อไปต้นหนึ่งหรือสองต้น
เราก็ไปขยาย
เราไปขยายแล้วก็ขายต่อ
ใช่
ขายต่อก็
แล้วมันมีคุณค่ามากกว่า
ครับ ก็อาจารย์ขาย200คนไปทำต่อก็ขาย200
ใช่
ใช้ระยะเวลาประมาณ4 เดือน
อืม
ทำตลาดอีกนิดนึง
ใช่
ขายได้แล้วมีรายได้ได้วันละสองต้นนี่ก็400แล้วนะอาจารย์เนาะ
ใช่ คนอื่นทำ เกือบ10ต้น
ครับ
ได้200ทำต้นเดียวกิ่งเดียวได้200อันไหนว่าชอบอันไหนมากกว่า
อัน นี้ต้นนี้ทำไมถึงบอกว่าเงินเกือบหมื่นเนาะ
ใช่
มันด้วย
ก็นับเนี่ย200 200 200 200 200ลองนับดูว่าคร่าวๆฉัตรบนเนี่ย
กี่ร้อย
อย่างน้อยมีละ4,000
ครับ
คิดอย่าไปคิดเหมือนคนอื่นเขาเหมือนได้ แต่ต้องทำตัวเองให้แพงกว่า มันถึงจะมีรายได้ที่ อยู่ได้อะ
ครับ
ถ้าทำเหมือน มันจะเป็นรายได้ที่แบ่งสมมติสวนนี้ปลูกพันธุ์เดียวกับเรา ตอนนี้เราต้องเก่งเรื่องใครสวยกว่ากันใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเราเอาต่างจากเขาไป เราไม่ต้องไปเอาเลยเราแข่งกันเรื่องราคาได้อย่างเดียว
ครับ
สวยไม่สวยไม่ต้องไปสน แข่งเรื่องราคาธุรกิจ ถือว่าเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ไม่ได้หวงทำให้ถูกต้องตามระเบียบของเขาแล้วก็ปลูกได้ปกติ นะครับ มีรายได้ สร้างรายได้ได้เยอะ จะบอกให้แป้นมินตาเนี่ย10 กว่าปีละ ก็ยังราคากิ่งละ200เหมือนเดิม แถมตอนเนี้ย เพิ่งจะลดลงมาก่อนล่วงหน้าจอง5 เดือน ตอนนี้เหลือ3 เดือนแล้วแล้วคิดดูว่ามันมีอนาคตอีกนานไหม
คือเราเอาตัวนี้ไปสานต่อ
ใช่เอาไปสานต่อเลย
สานต่อนี่คือบอกเลยว่าทำรายได้ให้กับครอบครัวได้แน่นอน
ใช่ใช่ก็สรุปตามนั้นก็
ครับ
ทำ
ครับ
ได้ทำต่อได้ทำขายได้ แต่ต้อง 100%ครับ
สายตรงสายจริง
สายตรงสายจริง
นี่เจ้าของชื่อใช่ไหมครับอาจารย์ <laughs> เจ้าของชื่ออันนี้ครับเจ้าของชื่อเขาชื่อมินตราแล้วก็อาจารย์ก็ทำสายพันธุ์มาแล้วก็ ตั้งชื่ออันนี้มาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ครับผมสวัสดี
โอเค